เดี๋ยวหน้าจ๋าเดี๋ยวหน้าเล่นเพลงอะไรคะ เดี๋ยวหน้าเล่นเพลงอะไรคะ <laughs> มีโยกตัวด้วย อ๋ออ่านโน้ตเหรอ อ่าโอเค เยี่ยมมาก แต่ยังไม่รู้ชื่อเพลงเลยชื่อเพลงอะไรนะ เดี๋ยวนะจ๋า ชื่อเพลงอะไรคะ อ๋อเพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะ เดี๋ยวหน้าเพลงอะไรนะบอกบอกบอกท่านผู้ชมเดี๋ยวหน้าเพลงอะไรนะคะ อ๋อต้าจีอ๋อเพลงต้าจีอ่ะเล่นเพลงต้าจีให้ฟังหน่อย จ้า อ๋ออ่านโน้ตก็เป็นนะ อ่าโอเค เพลง เพลงจบหรือยังคะ เพลงจบแล้วตบมือหน่อยเก่งมากค่ะ